สวัสดีครับท่านผู้รับชม ที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุขรัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้ขอนำหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มีความสุขความเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกท่านทุกคนนะครับ ขอขอบคุณครับ
โลกนี้ต้องการแต่พลโลกที่ดีจึงพยายามสร้างสรรค์ให้มีคนดีเกิดมากขึ้นโลกจะได้สดชื่นยืนนานกันต่อไป ทรัพย์สมบัตินี้ดูให้ดีๆเถิดพระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ก่อนที่จะให้ ท่านสอนให้เรารู้จักหา ทุกวันนี้เราไปวัดเราจะได้ยินพระสอนให้แต่เราทาน <coughs> ทานนั้นแปลจริงๆแปลว่าให้ แต่ก่อนที่จะได้มาให้นี่จะทำอย่างไร มันต้องหา หานั้นเป็นคู่กับให้ ได้นั้นเป็นคู่กับเสีย เข้าใจไหม เมื่อหามาได้ แล้วจึงจะมีให้ เมื่อได้แล้วจึงจะมีเสีย พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีหาซะก่อน หาได้แล้วท่านก็สอนวิธีให้ คือวิธีทาน เราพูดแต่วิธีทานมาหลายวันแล้ววันนี้ขอบอกวิธี หา ท่านสอนว่าให้หาทรัพย์เนี่ย เกี่ยวกับทรัพย์นี่มันมีขั้นตอนอยู่4ขั้นตอน 1ขั้นตอนแสวงหา 2ขั้นตอนที่ ได้มาแล้วครอบครองมัน 3ขั้นตอนที่ใช้จ่ายบริโภค 4ขั้นตอนที่จะทำใจกับมันเมื่อมันหมดไป แน่นอนว่าเมื่อหาได้มาและดีใจที่สุด แต่มันหมดเนี่ย เป็นอย่างไร บางคนทานจนหมด แต่เสร็จแล้วหมดแล้วหาไม่ได้อีกก็กลุ้มใจเสียใจนะดังเท่าแก่แสนที่อาตมาพูดเมื่อวาน พระพุทธเจ้าท่านรับผิดชอบต่อพวกเราสอนวิธีหา สอนวิธีครอบครอง สอนวิธีใช้จ่ายรักษา สอนวิธีทำใจ เมื่อใช้มันถูกต้องหมดสิ้นไปแล้ว ให้เราเข้าใจไว้ก่อนว่าทรัพย์สมบัติจริงๆนั้นเป็นเพียงอุปกรณ์เป็นเพียงเครื่องมือ ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางแก่นสารคุณค่าที่แท้จริงแก่ชีวิต ทรัพย์นี้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือเอื้ออำนวยให้เกิดความสะดวก สะดวกในการกระทำความดีสะดวกในการที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ดี สะดวกแก่การที่จะทำให้เราดีมีคุณมีค่าขึ้นมาแห่งชีวิต นี่สะดวกในทางดี แล้วทรัพย์นี้ยังเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ให้เรานี่สะดวกสบายในการทำความชั่ว เข้าถึงสิ่งที่ชั่วแล้วสั่งสมความชั่วไว้ในตัวเอง นี่มันเป็นของกลางๆเอาเงินไปหาจ้างฆ่าใครก็ได้ที่จะทำให้ตนเองไปตกนรกไวๆเข้าคุกไวๆให้บ้านเมืองพินาศย่อยยับเพราะเงินนี่ก็ได้ เห็นไหมล่ะเขาเลือกตั้งผู้แทนราษฎรที่ซื้อเสียงกันขายสิทธิ์กัน นี่มองในแง่บุคคล มองในแง่สังคม ทรัพย์นี้จะเป็นอุปกรณ์ ในการ เกื้อกูลต่อความดีความงามแก่สังคม ทรัพย์นี้จะเป็นเครื่องมือสกัดกั้นความชั่ว รัฐบาลต้องทุ่มเทเงินเป็นจำนวนน้อยเอาไปสกัดกั้นปราบปรามเขาค้ายาเสพติดปราบปรามอาชญากรรมอาชญากร ถ้าใช้ให้มันถูกต้องชอบธรรมก็สกัดกั้นได้ถ้าใช้ไม่เป็นก็เข้าพกเข้าห่อเข้ากระเป๋าลงกระเพาะของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่งเสริมความชั่วเข้าไปอีก นี่มองในแง่สังคมทรัพย์นี้ถ้าใช้ถูกจะไปสกัดกั้นความชั่ว เกื้อกูลสังคมให้เกิดคุณงามความดีเอื้ออำนวยแก่การพัฒนาคุณภาพจิตใจของสังคม ถ้าทำไม่ถูกทรัพย์นี้จะไปส่งเสริมความชั่ว สกัดกั้นความดีเกื้อกูลให้ความชั่วระเบิดระบาดความทุกข์ความเร่าร้อนในสังคม เงินที่กล่าวมานี้เป็นจำนวนไม่น้อยคุณแม่นางน้อยขันแข็ง ตาบอดทั้งสองข้างอายุ80กว่าปีให้ลูกจูงถือไม้เท้ามาถวาย10,000 บาทซื้ออาหารเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรม เงินหมื่นของคุณแม่ นางน้อยเนี่ยจากหนองเรือเนี่ยถ้าเอาไปซื้อเหล้าให้คนกินจะเป็นอย่างไร ความชั่วหรือความดีจะเกิดขึ้น ถ้าเอาไปจ้างหมอลำชิ่งให้มาเปิดฟออยู่ตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้น โมเมนต์พ่อใหญ่สิลุกขึ้นขูดแก้วเส้นน้ำเขาผลบ่หัน คอยไปเห็นเขาล่ำย่ำกองเว้น จ้างเขามาฟ้อนมาเต้นอยู่สองคนแต่นอกตารางใต้ถุนเวทีนี่เป็นร้อย ไงก็ฟ้อนน้ำเขา ผัดไปจ้างเขามาให้หยังฟ้อนเอาเองก็เป็นละปานนั้น เพียงแต่ไปจ้างเขามายั่วมาแอวเจ้าของซื่อๆจ้างเขามาสองคนมาเต้นตนเองฟ้อนอีกเป็น20-30เห็นไหมใช้ทรัพย์ไม่ถูก สกัดกั้นความสงบไม่ให้เกิดขึ้นส่งเสริมความวุ่นวายเกิด ปลุกเร้าจิตใจลูกหลานทั้งหลายจึงใจแตกใจเพทุกวันนี้ เงินทองของคุณโยมทำบุญให้แม่อย่างคุณโยมแดง 20,000 พี่น้องชาวเมืองนครพนม ทั้งหมด 39,700 บาทวันนี้ ถ้าเอาไปซื้อเหล้าซื้อยาเอาไปซื้อยาบ้ายาม้ามาแจกคนกิน อะไรจะเกิดขึ้นคงจะมีคนที่ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ผัวฆ่าเมียขึ้น นั่น ทรัพย์นี้เป็นเพียงอุปกรณ์ ทีนี้มองเข้าไปลึกๆถ้าคนมีทรัพย์ไม่มีศีล หาทรัพย์มาได้โดยไม่ชอบธรรมไปคดไปโกงไปเบียดไปเบียนสังคมคนอื่นมา ใช้ทรัพย์นี้ไม่มีศีลมีธรรม ทรัพย์นี้จะเป็นเครื่องมือทำลาย มนุษย์ ทำลายสังคมมนุษย์ ทำลายความเป็นมนุษย์ ให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ที่โหดร้าย ทรัพย์นี้ถ้าใช้ไม่เป็นจะไปทำลายสังคมมนุษย์ คือคนมีทรัพย์สมบัติมากๆดูถูกดูแคลนคนอื่นเห็นคนอื่นไม่มีคุณมีค่าอยากจะพูดจะจาเกลียดชังใครทำอะไรก็ได้ เอาเงินไปจ้าง กรณีที่ลูกจ้างคนมาฆ่าพ่อ อย่างกรณีนายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์เมืองอุบลที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์จริงเท็จอย่างไร เงินร่ำรวยถึง 7,000 ล้านบาทมีทุกอย่างสุดท้ายถูกคนร้ายปีนขึ้นไปฆ่า บ้านนายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์เลี้ยงหมาฝรั่งตัวใหญ่ๆไว้เป็น10ตัวไว้คอยสกัดกั้นคนอื่นจะมาทำลายซื้ออาหารเลี้ยงหมาเดือนละ 70,000 เลี้ยงซุ่มเหลืองสับลาบอยู่นี่สิเบิดพอ 70,000 อยู่ปะเนี่ย นั่งสับลาบอยู่เนี่ย จ้างบอดี้การ์ด จ้างคนคอยคุ้มกันตลอด24 ชั่วโมงอาวุธครบมือ ในที่สุดไปไม่รอดพระพุทธเจ้าว่าบุคคลจะชื่อว่ามีอายุยืนเพราะทรัพย์ก็หาไม่ได้ มีอายุยืนเพราะโคตรก็หาไม่ได้บุคคลจะประเสริฐสูงส่งจะต่ำช้าเลวทราม เพราะชาติกำเนิดเพราะทรัพย์เหล่านี้ก็หาไม่ได้ กัมมังวิชาจะธัมมาจะสีลังชีวิตมุตตมังเอเตมัจเจนะสุจตินะโคเตนะนะทเนนวา คนจะบริสุทธิ์ จะดีงามด้วยทรัพย์ ด้วยโคตรด้วยตระกูลก็หาไม่ได้การกระทำอันดี พูดดีคิดดีทำดีกัมมังวิชาความรู้ความเข้าใจถูกต้องต่อสัจธรรม ธรรมาจะความมีศีลมีธรรมมีสมาธิในใจ สีลังชีวิตมุตตมังความเป็นผู้มีศีลเว้นจากการกระทำชั่วชีวิตอันอุดม จะเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น หลังจากนั้นบอกว่าไม่ใช่จะบริสุทธิ์ ด้วยโคตรด้วยตระกูลด้วยยี่ห้อด้วยทรัพย์ก็หาไม่ได้ จะมีคำสโลว่ากัมมังวิชาจะธรรมาจะสีลังชีวิตมุตตมังเอเตมัจเจนะสุจตินะโคเตนะนะทเนนวา บุคคลจะบริสุทธิ์ด้วยโคตรด้วยทรัพย์ก็หาไม่ได้การกระทำอันถูกต้องการเป็นผู้เว้นจากการกระทำบาปการเป็นผู้มีธรรมมี สมาธิ นี้แหละทำให้ชีวิตอันอุดมก่อให้เกิดความบริสุทธิ์คำนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัส อนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนร่ำรวยที่สุด อยู่ในเมืองสาวัตถี ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าที่ กรุงราชคฤห์ ครั้งแรกไปค้าขาย มีพี่เมียเรียกว่าลุงเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ไปหาพี่เมียเห็นพี่เมียวุ่นวายไม่พูดไม่จาด้วยก็เลยถามว่าลุง มาแต่ละครั้งลุงได้คุยกับผมแต่เรื่องค้าเรื่องขายแต่วันนี้ทำไมจึงวุ่นวายอยู่แต่กับการทำอยู่ทำกินสั่งงานวุ่น ลุงจะมีงานอะไร จะมีงานอาวาหะมงคลวิวาหะมงคลหรือว่าวันนี้พระเจ้า พิมพิสาร จอมเสนาบดีแห่งนครนี้จะมาเยี่ยม เปล่าหรอก ฉันกำลังวุ่นวายให้คนใช้คนงานทำอาหาร ฉันสร้างกระท่อม60หลังจะถวายพระ วัด ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระ พระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้า พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละขนลุกเกลียวน้ำตาไหล ไม่เคยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้า โลกนี้จะว่างจากคำว่าพุทโธนี่ นานแสนจะนานกว่าโลกจะมีบางครั้งโลกเกิดมาเป็น20ลูกก็ยังไม่เคยมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ท่านผู้นี้ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจริงๆหรือจริงๆคืนนั้นนอนไม่หลับคิดถึงอยากจะเห็นหน้าพระพุทธเจ้าคิดไปคิดมากลางคืนกลายเป็นกลางวัน มันสว่างจิตเป็นสมาธิ ไม่ฟังเสียงไม่รอให้สว่างเดินไปเลยไปหาพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วได้ไปฟังธรรม ฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใสนิมนต์พระพุทธเจ้าไปสาวัตถีไปสร้างวัดรออยู่3 ปี เอาเงินไปเที่ยวถามซื้อที่ดินเหมือนอาตมามาถามซื้อที่นี่สร้างวัดนะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นนะอยากจะมีวัดที่นี่ เสร็จแล้วก็ไปเจอเศรษฐี เจ้ามานะ ชื่อว่านายสุทัศน์ มีสวนอันร่มรื่นไม่ไกลไม่ใกล้จากเมืองสงบ ตรงนี้เหมาะเป็นวัดก็เลยไปถามซื้อเศรษฐีพูดแบบนักเลงให้ พูดใจใหญ่โตๆขาย ถ้าเอาเงินมาปูเต็มเนี่ย กลัวเขาจะมีแข่งตนเอง ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาบอกคนใช้เอาเงินเอาทองใส่เกวียนเข็นไปปูจนเต็ม พอเต็มแล้วบอกไม่ขาย ไม่ขายก็ไปฟ้องพระราชา บอกให้ผมขนไปเต็มแล้วบอกไม่ขายนี่ใช้ไม่ได้ พระราชาก็เรียกมาสอบสวนคนนั้นบอกว่าไม่ได้บอกว่าขายถามซื้อผมก็ตีราคาว่าให้ปูเต็ม ท่านก็เลยตัดสินว่าเมื่อใดตั้งราคาแล้วก็แสดงว่าตกลงขาย ต้องขาย ในที่สุดก็เลยจำนน เก็บกวาดเอาทรัพย์เหล่านั้นคืนไปสู่ยุ้งสู่ฉางขาย หมดทรัพย์ไปเป็น 40-50 โกดรวมหมดสร้างเสร็จหมดไป80 โกด โกดหนึ่งมีเท่าไหร่10 ล้าน80 โกด800 ล้านสมัยนั้นเงินแท้ๆไม่ใช่เงินกระดาษ เสร็จแล้วถวายให้พระพุทธเจ้า นายสุทัศน์เห็นแปลกใจ แม้นึกว่าจะมารวยแข่งเราเอามาสร้างเป็นวัดขอคืน แบ่งกันคนละครึ่งเอาคืนไปซะ40 ล้านเอาบุญด้วยกันคนนี้ไม่ให้ ไม่ให้เดี๋ยวบุญจะหาย พระพุทธเจ้าก็เลยเทศน์ให้ฟังว่ายิ่งให้ยิ่งได้บุญนั้นอย่าเอาคนเดียวเหมือนเทียนเล่มเดียวให้คนอื่นมาจุดมาต่อเป็นพันเล่มยิ่งสว่าง ในที่สุด นายสุทัศน์ก็เลยมอบที่ดินหน้าวัดให้ฟรีๆให้เป็นถนนเข้ามา ตรงซุ้มประตูเมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็เลยไม่เอาชื่อตนเอง ใส่ชื่อเจ้าของเดิมว่าเชตวันมหาวิหาร เพราะนั้นเป็นสวนนายเชตตนเองชื่อว่าสุทัศน์ นายสุทัศน์นี้แหละคืออนาถบิณฑิกเศรษฐีแต่เราไม่เคยรู้จัก เราก็พูดว่าอนาถบิณฑิกสาอาราเม จริงๆแล้วชื่อแกชื่อว่าสุทัศน์แต่คนใจบุญมากตั้งโรงทานให้คนทุกข์คนยากคนทุกข์คนยากก็เลยเรียกท่านว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีผู้เป็นก้อนข้าวของคนไม่มีที่พึ่ง เล่าเขาไงของคนทุกข์คนยากบอกภาษาบาทเฮา ก็เพลินอยู่แต่การให้ทาน วันละ400 500 ลูกวันละพันให้ทาน พระพุทธเจ้าเตือน การให้ทานของท่านนั้นมีค่าน้อยณโขคหปติตาวติเกเนวะตุถิมยังกรณียาภิกขุสังฆังปัจจุปฏิโตโหติยาวะเทวะจีวรบิณฑปตะเสนาสนะคีลนะปัจจยะ ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านอย่าหลงภาคภูมิพอใจว่าท่านได้ทานมาก ทานให้แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่สร้างเสนาสนะให้อาหารให้ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจีวรเครื่องนุ่งห่ม ท่านอย่าหลงดีใจเพลิดเพลินใจอันนี้มันบุญน้อยๆท่านบอก บุญที่ยิ่งกว่านั้นท่านจงรีบแสวงหา ทิวาปวิเวกายะรัตติยาปฏิสัลลานายะกลางวันจงพยายามหลีกหาเวลาทำความสงบ กลางคืนจงหาหลีกเล่นออกจากการงานนั่งสมาธิให้มันสงบ ท่านก็เลยเปลี่ยนวิธีนอกจากทานแล้วศีลแล้วต้องมาภาวนาเหมือนพี่น้องเหมือนแม่ใหญ่สีดาเหมือนแม่ใหญ่ทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพกล่าวมาเนี่ย ให้ทานแล้วยังไม่พอมานั่งสมาธิตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองมาเนี่ยทุกวัน เสร็จแล้วจึงได้บรรลุธรรมชัดเจนระดับโสดาบันพอตายไปแล้ว เป็นเทวดา ก็มาเฝ้าเชตวันที่ตนเองเคยสร้างไม่ทำอะไร มาเป็นเทวดาขับเพลงอยู่ในวัดกล่อมเป็นบทเพลง พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านมีหูเป็นทิพย์ท่านก็ได้ยิน เสียงเพลงของ สุทัตตเทพ เสียงเพลงของอนาถบิณฑิกะเทพเนี่ยไม่ได้พูดอะไร พูดแต่ว่ากัมมังวิชาจะธัมมาจะสีลังชีวิตมุตตมังเอเตมัจเจนะสุสตินโคเตนะนะหเดนวาเบาไปเบามาจะคมก็วันนั้น พระทั้งหลายก็ถามว่าทำไม เสียงบทเพลงแห่งเทพตนนี้จึงพูดคำนี้ ว่าการกระทำอันบริสุทธิ์การเป็นผู้มีศีลการเป็นผู้มีสมาธิเป็นธรรมอยู่ในใจ การกระทำเช่นนี้ชีวิตอันประเสริฐ นี้แหละที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์ไม่ใช่บริสุทธิ์เพราะโคตรเพราะตระกูลร่ำรวยเพราะทรัพย์อันมั่งคั่ง แปลได้เพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าภิกษุทั้งหลาย นั้นเสียงเพลงของสัมมาทิฏฐิเทพ เจ้าของที่สร้างเชตวันที่เราอยู่นี้เขาประจักษ์แจ้งถึงคุณธรรมแห่งการภาวนาแห่งการทำจิตอันสงบ เมื่อเป็นเทวดาตายไปแล้วก็อยากจะให้คนอื่นเข้าใจเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาอย่ามัวรุ่มหลงแต่เรื่องร่ำรวยอย่างเดียว ทานแล้วจงมาภาวนา อาตมาดีใจที่ท่านเจ้าภาพทั้งหลายเนี่ยให้ทานแล้วก็มานั่งภาวนาอย่างนี้มันจะ เป็นประโยชน์อย่างมากมายเลย เพราะฉะนั้นมีจำนวนไม่น้อยที่ให้ทานแล้วตนเองก็มาทำความเพียรอาตมาดีใจอาตมาตายวันนี้ก็ดีใจแทนท่านทั้งหลาย เพราะท่านไม่ได้ทานอยู่เฉยๆพระพุทธเจ้าจึงพยายามให้พระเนี่ยรับผิดชอบ การให้ทานของคนอื่น ธรรมิกาลักขาวรณคุตติงสังวิทหติอุปาสกาสุ เอวเมวะกัมมังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังเสวิตพังนะเสวิตพังเอวเมวะรูโป อาชีโวเสวิตโพนะเสวิตโพเธอจงรับผิดชอบนะคุ้มครองความถูกต้องความเป็นธรรมชอบธรรมนะว่ากายกรรมอย่างนี้คำพูดเช่นนี้การให้ทานอย่างนี้การเจริญจิตอย่างนี้คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้มันถูกไหมมันผิดไหมเธอจงรับผิดชอบถ้ามันไม่ถูกจงบอกจงสอนเขาอันไหนมันถูกให้รับชอบจงสอนจงชักชวน อาชีพ อาชีวรูโป เสวิตโพนะเสวิตโพ อาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยมันควรหรือไม่ควรจงบอกจงสอนเขานะ เพราะฉะนั้นการให้ทานของท่าน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอาตมารับผิดชอบ